แต่งตัวยังไงก็ต้องแต่งเหมือนกันเออ
ใครใคร
ไอเออะ
ใครคุยกับมึงเนี่ย
เฮ้ย
ใจเย็นพี่
ต้องใส่วิก
ไม่อ้นมันทำไม่ถูก
ไอ้นี่ชอบพูดลวงมอนตลอดนะ
ทำไมอ่ะ
เพลงยิ่งใหญ่เลยโอ้โหโอ้โห
ไม่ได้ มันเป็นสไตล์ของกู
เสียงก็ใหญ่
ยิ่งคุยยิ่งภาคหนังจีนโอ้โหโอ้โหโอ้โหเล่นหมดเลย
เนี่ยไอ้อ้นมึงเคลียร์มันด้วยนะสามวันเองต้องมาตรฐาน
ใช่
ครับ
กันดิ
ใช่
ใช่แล้วเอาเดี๋ยวจับพวกกูแต่งตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ย
นับวันแล้วมันเป็นลิเกแล้ว
เชฟเชฟ
สภาพไม่เป็นระบบลิเกเลยใช่ไหมเออมันต้องให้เหมือนกันนี่
เออ
เอ๊ะแต่งตัวไป
จริงพี่ ผมเห็นด้วย
ช้า
ไอโอดูรูปร่างจังไรยังแต่งตัวอัปปีเลย
เฮ้ย
ฮะ
ก็กูก็ไม่รู้มันเตรียมอะไรไว้ให้กูใส่เนี่ย
แต่งตัวดี
เอาก็ต้องเหมือนกันในนมฟุ้งเนี่ยหน้าหน้าตาดีๆเนี่ยนะดูเนี่ยมีเนี่ยมีขนนี่ขนวันมิน
มีคนแล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้ขนวันมิน
อ่า
อันนี้ขนทูมิน
อ่า
อันนี้ไวตามิน
เฮ้ยอ่าไอ้นี่ไวได้นิด
สาขา อันนี้สาขาใหญ่นี่เป็นดูสาขาย่อยเลย
ว้าย
เหม็น
ไม่สามวันนี้เราต้องมาตรฐานกันหน่อย
เพลงเร็วต้องต้องเต้นให้เหมือนกันแล้วใส่ให้เหมือนกัน
เออ
ใช่
ครับผม
อ่าเฮ้ยไวหน่อยเว้ย
เห็น
เดี๋ยวลองฟังเพลงเร็วกันบ้างนะครับเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะจ๊ะแม่จ๋าพี่จ๋า
ไม่
ใช่
อยากฟังเพลงเร็วๆอะไรขอขึ้นมาได้นะครับ
ครับผมขอได้นะครับ
บรรยากาศอย่างนี้ก็เลยต้องต้องแบบเพลงสนุกสนุก
ใช่ฮะ
ครับผมคึกคืนกันหน่อย
ใช่
นะฮะพี่
อ่ะยาวมา
เออแต่งมาเออ
บ้า
อ้าว
โอ้โห
ผม ผมผิดอะไร ในเมื่อทุกคน
นี่วันวันนี้เรามาลิเกคณะอะไร
นี่ลิเก
เอาเลยเหรอ
มาตูนมาตูน
ไอ้เหี้ยไหนๆก็จะกลับแล้ว
ไม่ใช่ ไหนๆก็จะปิดวิกแล้วเอาสักหน่อย
ไหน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 ๆก็จะไปแล้ว
เออ
เอามาฟังเพลงสนุกกันดีกว่ามา
มา
อย่างกับอย่างกับสาอย่างกับสาคูเลยพวกคุณโอ้โหเพลง
มา
เฮ้
ดนตรีมันเก่าไปไหมเอ๊ะ
เฮ้ยจ้า
ว้า
ทำไมดนตรีมันออกไม่ครบอ่ะ
เอาเพลงที่สองมาเลยเพลงที่สองมา
ดนตรีมันออกไม่ครบอ่ะ
โอ้
แป๊บนึงนะ
เอ๊ะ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 
เอ๊ะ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 
เชื่อ
เชื่อเอ๊ะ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 
ไม่เจอมอง
ชอบชอบมา
อ๋อด่าข่าวมากเลยค่ะ
โอ้ยกูไม่รู้กัน
เฮ้เฮ้เฮ้
จ้าเฮ้
คันหนูไม่รู้เป็นอะไร
เป็นอะไร
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
ไม่หาย
คันจริงคันอยู่ข้างในละคันหูที่ไรละคนลุกคนจี้
อันนี้
อาบน้ำสาหัวน้ำคงเข้าหนูจะเอาสำลีปั่นอย่างดี
เจ้า
ปั่นเจ้าแห้งก็ย่อมคันอยู่ดีจะหลับจะนอนก็จีจาดเหลือที่คันหูทุกทีคนลุกคนชัน
โอ้
ยังไม่ได้มาลัยยังไม่ได้รางวัลเลยวันเนี้ย
เออยัง
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
ฉันจะ
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
ก็ไม่หาย
คันจริงคันอยู่ข้างในและคันหูที่ไรขนลุกทุกที พี่ข้าหายาให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยละคันอยู่อย่างนี้ตอนเด็กๆก็ไม่เคยคันสักที
สักที
พอเริ่มเป็นสาวได้สักสองสามปีหูก็เริ่มมีอาการคันคัน
ฉันน่ะตู เอ๊ะ อ๋อไม่ใช่ไปยาวไป
ขอเสียงสูงหน่อย
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
เป็นอะไร
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
ก็ไม่หาย
คันจริงคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรขนลุกทุกที
ฉันจะจะ
หากใครรักษาให้น่าได้จะเอาอะไรจะยกให้ฟรีๆจะกินจะเที่ยวก็ให้เป็นยาดี
เอาอะไร วะ อย่าดิ
จะลองให้ฉีดยาสักสองสามทีถ้ายาเขาดีหูนี้คงหายคัน
เฮ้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 
พี่อ่ะพี่อ่ะพี่อ่ะอ่ะอ่ะพี่อ่ะพี่อ่ะ
มา
วัวลงสูง
เฮ้เฮ้
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
เป็นอะไร
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
ก็ไม่หาย
อาคันจริงคันอยู่ข้างในละคันหูที่ไรขนลุกทุกที
อาจารย์จ้า
พาหายาให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยละคันอยู่อย่างเนี้ย
อย่างเนี้ย
ตอนเด็กๆก็ไม่เคยคันสักที
สักที
พอเริ่มเป็นสาวได้สักสองสามปีหูก็เริ่มมีอาการคันคัน
เชื่อ
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
เป็นอะไร
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
ก็ไม่หาย
อาคันจริงคันอยู่ข้างในละคันหูที่ไรขนลุกทุกที
ลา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 
ใครรักษาให้หายได้จะเอาอะไรจะยกให้ทันที
เฮ้เฮ้
จะกินจะฉี่หรือให้เป็นยาดี จะลองให้ฉีดยาสักสองสามทีถ้ายาเขาดีหูนี่คงหายคัน
เออยัง
ตบมือหน่อยแล้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว แม่เหลือกี่พวง แม่แม่เข้าพักเลย ไม่เป็นไรครับ ถือนานแล้วไม่เป็นไรแม่
จะมีใครใจดีเหมาพวงมาลัยบ้างไหมครับ